อันนี้เอาประเด็นพี่ดีกว่าวันนี้อยากฟังพี่วิเคราะห์ต่อเดี๋ยวผมจะฟังพี่มั่งดีกว่าวันนี้มีประเด็นอะไรที่พี่คิดว่าวันนี้น่าจะนำเสนอ
ก็ผมสงสัย แจกเงินคราวเนี่ย
ครับ
เก้าหรือสิบ
ที
นาที หมด หมดเลยเนี่ยนะสามารถจองได้เต็มเป๊ะเต็มที่เลยเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็อยากจะชื่นชมว่าประสิทธิภาพในการ ในการใช้คอมพิวเตอร์ของคนไทยเนี่ยคงจะดีมากเลย
อืม
นะแต่เรื่องนี้ก็ยังเรียกว่ายังยังล้าสมัยไปหน่อย สมัยคุณทักษิณ แปลงหุ้นปตทเข้าตลาดเนี่ย แค่สามหรือสี่วินาทีเองฮะ จบแล้ว
<laughs>
นะ ผมว่าเคสเนี้ยน่าจะมาศึกษาว่ามันมีความคล้ายคลึงกันตรงไหน นะมันมันจบเร็วแบบนั้นแต่คุณทักษิณเนี่ยขายหุ้นไปต้องรอหุ้น มีราคาแล้วขายออกแต่อันนี้
อืม
เข้ามาแล้วได้เงินเลย
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วทำไมถึงเก้านาที สิบ
มันช้าต้องมี
เออ
โอ ที พี ส่งกลับมาพี่
นั่นแหละแต่ว่ามันเร็วเกินไปอ่ะมันเร็วเกินมันเร็วเกินไปจนเรียกว่าเหมือน เหมือนแต่งตัวไว้แล้วอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อเช้านี่ผมฟังข่าวนะเขาบอกว่า นาทีหนึ่งนี่ได้ประมาณกี่แสนคนก็ไม่รู้วินาทีหนึ่งนี่ประมาณสองสามพันคนเลยนะ
ก็วินาทีหนึ่งมันคืออะไรแล้ววันนี้ผมเอาเน็ตที่แรงที่สุดจะดูหนังสักช่องหนึ่งผมจะต้องรอสี่ห้าวินาทีหนึ่งสองหนึ่งสองสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์สามสิบห้าห้าสิบเก้าสิบเก้าเพราะยังเกินยังเกินไปครึ่งนาที
อืม
อะไรมันจะเร็วขนาดนั้นได้ยังไงผมผมก็ ผมก็ไม่ได้มีความรู้มากมายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องอินเทอร์เน็ตแต่ผมว่า
แต่เป็นว่ามีมีคนอกหักเยอะวันนี้เมื่อเช้านี้บอกว่ารอไอ้ โอทีพี
อกหักเยอะแต่ผมฝากผมใช้คำว่ามันผิดสังเกต
อืม
ผิดสังเกตแต่จะเป็นยังไงผมไม่รู้นะแต่ว่ามันเร็วเกินกว่าความเป็นจริงเยอะ
ครับ
แต่นี่ไม่ผมก็ไม่รู้รูปแบบมันคืออะไรแน่
มันจะแก้ปัญหาอะไร
แต่การที่ใช้เงินเนี่ยเจ็ดพันบาทกับคนไม่ถึงกี่คนเนี่ยคนคนอ่ะล้านกว่าคน
ครับ
แต่ใช้เงินของคนทั้งชาติ
อืม
หกสิบล้านเนี่ย ไปให้คนล้านกว่าคน
อืม
เอาให้สองล้านด้วยอ่ะ
ครับ
มันแค่สองล้านในหกสิบล้านนะ
อืม
แต่เงินที่เอาไปใช้เนี่ยมันเงินของคนหกสิบล้านนะ
ครับ
แต่ไปใช้เพื่อคนสองล้านแล้ววันนี้ห้ามใช้เงินสดอีกนะต้องให้ใช้ผ่านระบบอีกนะฮะ ผมผม ผมดูแล้วมันมันมันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจเลยนะ
แต่ที่แน่เรามีหนี้เพิ่ม
เพราะเมื่อคุณเมื่อคุณใช้เงินไปแล้วเนี่ย มันก็จะซิ่งปิ้งเข้าสู่ระบบแล้วก็วิ่งตรงเข้าไปสู่เป้าปลายทางทันที มันไม่ได้มีการวนหรือหมุนเวียน ถ้าเป็นเงินสดเนี่ย
อืม
ผมอาจจะไปซื้อหมูตามตลาด จากหมูตามตลาดก็จะไปถึงคนเลี้ยง
อืม
จากคนเลี้ยงก็ไปถึงเออไปถึงโรงฆ่าสัตว์โรงฆ่าสัตว์ไปถึงคนเลี้ยง
อืม
เพราะนั้นเงินมันยังเดินทางไปตั้งสี่ห้า เปลี่ยนไปสี่ห้าผู้ถือเงินนะนะแต่คราวนี้มันไม่มันไม่เปลี่ยนไปไหนเลยมันตรงเป๊ะเข้าไปเลย
อืม
สองแสนล้าน สองแสนล้าน
ครับ
ล้าน มันจะวิ่งเข้าไปหาคนข้างบนกี่คนกัน
หมุนถ้าหมุนรอบเดียวก็ได้สองแสนล้านถ้าหมุนสองทีก็ได้สี่แสน
มันก็พูดเอ่อตอนนี้ห้ามกินเหล้า มันก็ไปทางไหนอ่ะมันก็ไปเข้าตามห้าง แต่เงินสามพันห้ามันทำอะไรได้มั่ง
ครับสบู่ยาสีฟัน
อืมมันก็ไปแค่นี้
ร้านประชารัฐ
มันก็วิ่งไปมันก็วิ่งไปตามเอ่อ
ร้านธงฟ้า
หา มังกรหนุ่มทั้งยี่สิบท่านที่เป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจนั่นแหละ ก็ไปที่นั่นแหละ
อืม แต่ถ้าเกิดไปกับชาวบ้าน
มันไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันลงไปที่ชาวบ้านชาวบ้านก็ใช้ใช้ผ่านเครดิต
ครับ อืม
แล้วบอกว่าขอให้ไปซื้อมือถือก่อน ถ้าคนหนึ่งล้านคนหนึ่งเอ่อครึ่งหนึ่งของคนหนึ่งล้านเนี่ยกลายเป็นห้าแสนคน ต้องไปซื้อเครื่องมือถือห้าแสนเครื่อง เครื่องที่ถูกที่สุดเอาตีว่าใช้เงินได้เป็นเครื่องเสร็จก็ต้องมีเน็ต
ครับ
ไอ้มือถือมันถูกอะแต่พอเขาเข้าไอ้ระบบเป็นเน็ตเป็นซิมเนี่ยมันไปราคาไปอีกราคาหนึ่ง
หมดพอดีเจ็ดพัน
นะ ตกลงไปที่ไหนอ่ะก็ไปที่ห้าบริษัทที่เป็นเจ้าของเครือข่าย
<laughs>
นะ
เออ
ผมบอกว่าฟังไปแล้วมัน มัน มันขัดข้องใจมันคล้ายๆมันไม่มีความสุขในการได้ยินนะ
เมื่อเช้านี้นะพี่ผมเช็ค คนที่ได้นี่ส่วนใหญ่เป็นคนที่แบบ ไม่มีมือถือดีๆทั้งนั้นแล้วก็มีเงินด
แน่นอนเพีราะว่า
ชาวบ้านนี่หมดสิทธินะ
มือถือดีๆกำลังส่งสูงๆมันก็เข้าถึงก่อน
ในพวกนี้ในกลุ่มผมจะมีกลุ่มไลน์ เอฟ ซี มานี่แม่งด่ากันชิบเป่งมันไม่ได้บอกตื่นแม่งตีห้าไม่ได้ แต่เมื่อกี้นี่เราฟังหลายๆคนเนี่ยไม่ควรจะได้ <laughs> ได้ น่าเกลียดมาก <laughs> ได้ด้วยแต่ทั้งผัวทั้งเมียอีกต่างหากนะดูดิ
อืม
อ่าอันงานนี้ผมว่าก็เป็นโครงการที่ล้มเหลวอยู่แล้ว
มันไม่มันมันไม่ล้มเหลวว่ามันเงินมันก็แจกไปแล้วนะ
ครับ
แต่มันไม่ได้ประโยชน์อย่างที่คิด
อืม
ไอ้ไม่ล้มเหลวเราเพิ่งจ่ายไปก็คือจ่ายครบอะ แล้วทั้งหมดก็ออกไปใช้หมดตามที่ท่านต้องการอะ
อืม
แต่ว่าประโยชน์มันคุ้มไหม
อืม เราไม่
การที่เอาเงินของคนทั้งชาติเนี่ยไปให้คนล้านสองล้านคนเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกถ้าเงินสองแสนล้านเนี่ย เอามาจองวัคซีนมันจะได้กี่โดส
อืม
สองแสนล้านเนี่ย
โอ้ได้โอ้โหได้เยอะเลยดิ
อ่ะ
โด
มันจะได้กี่โดสเนี่ย
ละสมมติโดละห้าร้อย
ผมว่ามันก็ได้กับคนประมาณยี่สิบสามสิบล้านคนคงคงจะโอเคเนี่ยนะตามนี้นะ
อืม ประมาณยี่สิบล้าน
ฮะแล้วถ้ายี่สิบล้านเนี่ยจ่ายไปที่คนอายุหกสิบ ก่อนเนี่ยหกสิบถึงแปดสิบจ่ายไปก่อนแล้วก็เด็กระหว่างอันหนึ่งขวบถึงสิบห้าขวบไปก่อนผมก็ว่ามันจะ cover คนอ่อนกับคนแก่ซึ่งเป็นคนที่แพ้พ่ายเป็นโรคโควิดแล้วตายง่ายเนี่ย
อืม
มันก็จะ cover เขาแหละมันจะคุมได้หมดทั้งเด็กอายุหนึ่งขวบถึงสิบสี่สิบห้าขวบ คนแก่หกสิบไปถึงแปดสิบเนี่ยมันก็จะได้ประชาชนเกินครึ่ง
อืม
มันก็จะ cover คนที่คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ส่วนที่หนุ่มสาวเนี่ยเขาเป็นแล้วไม่ตายเป็นแล้วหายเองเป็นแล้วก็ รักษาได้ วันนี้รอบสองวันนี้คนตายยังไม่ถึงสิบคนเลย
อืม
จากตัวเลขเดิมนะ
ครับ
ตัวเลขเดิมสะสมมาทั้งปี หกตัวเลขใหม่นี่อีกสองเดือนกว่ายังยังได้ยอดยังไม่ถึงเจ็ดสิบเลย
วันนี้คนติดก็ห้าสิบเก้าคนวันนี้
อืม
ไม่รู้กักหรอ
ไอ้ ไอ้ติดมันติดอยู่แล้วแหละแต่มันไม่ตายไง
อืม
แต่นี่ความไอ้การเป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ความเป็นอันตรายมันคือพิการกับตาย
อืมอืม
เป็นแล้วพิการเป็นแล้วตายนั่นน่ากลัวสุดถ้าเป็นแล้วไม่พิการเป็นแล้วไม่ตาย มันก็ไม่ใช่โรคที่จะต้องไปนั่งเครียดอะไรกับมันจนขนาดที่ทำให้การทำมาค้าขายของประเทศเนี่ยมันเป็นอัมพาตไปหมดทุกอย่างต้องหยุดหมดโรงแรมหยุดร้านอาหารหยุด
อืม
นะฮะ เอ่อรีสอร์ทหยุดหยุดหมด หลังจากที่เคยหยุดมาทำท่าจะลืมตาอ้าปากได้หน่อยก็หยุดไปอีกเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ย
นี่ล่าสุดเนี่ยผม
ถูก ถูกน็อก
ได้ข่าวว่าโรงแรมที่พัทยาก็ปิดเพียบเลย เอเชียนี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมนี่
ฮะ
พี่โจผมรู้ยาคันกำลังจะยิ้มได้หน่อยนะครับนะ
คือมันไม่มีพอไม่บินปั๊บ มันก็ที่พักก็หายไปอาหารการกินก็หายร้านค้าก็หาย รถแท็กซี่วันนี้ผมนั่งแท็กซี่มาก็บ่นว่า
อืม
วันนี้ออกแท็กซี่มาอะไรก็โอกาสขาดทุนขนาดเช่าแก่ลดราคาให้แล้วก็ยังยังขาดทุนได้
อืม
นะผมเองไปต่างจังหวัด คืนวันศุกร์สองทุ่มสามทุ่มสองทุ่มสองทุ่มกว่าวันคืนวันศุกร์วันเสาร์รถโล่งมาก
อืม
นะฮะร้านค้าปิดกันอย่างรวดเร็วหมด เราจะอยู่ในสภาพนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน นะอีกนานแค่ไหนแต่วันนี้เราก็มีประตูข้างบ้านเออไม่ใช่ตัว มิตร เพื่อนเอ่อเพื่อนบ้านที่แข็งแรงมาก แล้วเขาก็ไม่ได้กลัวโควิดอย่างเรากลัวนะไม่ทางเวียดนามเนี่ยผมว่าเขาก็ กระฉับกระเฉงมากตัวเลขเขาไม่ได้ติดลบนะ
กลายเป็นประเทศเดียว
นะเขาก็เขาก็ดีแล้วก็เขาก็มีความขยันขันแข็งในการทำหากินวัตถุดิบอย่างเยอะมากมายมหาศาล
อืม
ผมว่า เรากำลัง จะ พลาดท่า เสียโอกาสที่จะฟื้นเนี่ยให้กับคนต่างเพื่อนบ้านเนี่ยมากขึ้นสิงคโปร์วันนี้เขาก็ระดมฉีดยาเต็มที่ไปละสี่ห้าแสนเอ่อสี่ห้าล้านคนเขาคงจะครบอ่ะ
อืม
เมื่อไหร่ที่สิงคโปร์เขาฉีดให้คนเขาครบร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็เป็นเมืองที่ไม่มีโควิด
ครับ
เขาตรวจคนเข้ามาพอคนเข้าไปปั๊บผ่านไปไม่เป็นปั๊บเขาก็ปล่อยเข้าไปได้เลย
อืม
ใช่ไหมตรวจมาจากต้นทาง
อืม
แล้วมาตรวจที่ปลายทางแล้วก็ปล่อยเข้าไปได้สิงคโปร์เขาก็จะฟื้นก่อนเรื่องการท่องเที่ยว
อืม
แล้วในแล้วก็การค้ามันก็จะไปเกิดขึ้นที่เขาสิงคโปร์เป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางการค้าของอาของ Southeast Asia อยู่แล้ว เขาก็เตรียมทำตัวให้บ้านเมืองเขาปลอดภัยที่สุดโดยโดยเร็ว
อืม อืม
แต่ของเรายังมางุมงาหลาอยู่กับเรื่องราวพวกนี้อยู่ เรายังมีความหวาดกลัว จนน่าจะเกินกว่าความเป็นจริง
มาเลก็ทิ้งเราตอนนี้ไม่ต้องพูดแล้วมาเลนี่ตอนนี้ค่า
มาเลยเขาก็เห็นว่าเขาก็มีปัญหาเยอะนะเรื่องโควิด แต่เขาก็ เขาก็เร่งเรื่องวัคซีนเต็มที่แต่เราวัคซีนวันนี้เรา กลายเป็นเรื่องไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ใครจะเป็นคนเอามา ไม่รู้จะผ่านอย.ยังไงนะฮะ แล้วก็อย่างอย.เองก็น่าสังเกตอย่าง นะถั่งเช่าจีนพูดมาเมื่อห้าหกหกเดือนที่แล้วนะว่าถั่งเช่าเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยกับร่างกายนะ โดยที่นักวิทยาศาสตร์จีนเขาเป็นคนพิสูจน์มาว่าถั่งเช่าไม่มีประโยชน์อะไรกับคนกับคนเลยเนี่ย นะแล้วเมื่อไม่กี่วันนี้เขาประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการว่าถั่งเช่าไม่มีคุณสมบัติใดๆทั้งสิ้น แต่วันนี้ถั่งเช่าก็ยังโฆษณากันเต็มหน้าจอทีวีเราหน้าวิทยุเราเป็นกล่องขายกันอย่างเถิดเทิง
อืม
อย.ก็ปล่อยปะไม่เอามาพิสูจน์ให้ชัดเจนว่าที่จีนพูดผิดหรือถูก
อืม
แล้วถ้าจีนพูดถูกแล้วเราพิสูจน์แล้วจริงอย่างที่จีนว่าเราจะปล่อยให้คนธรรมดาไปถูกมอมเมา ด้วยการซื้อถั่งเช่ามากินทุกวันทุกวัน เพื่ออะไร
แพงด้วยเยอะเลยหลายอย่าง
ทั้งแพงแล้วก็ พวกจิตอ่อนก็ไปกินกันเป็นวักเป็นเวร นะแล้วก็วันนี้ก็กลายเป็นว่ายืนยันด้วยนะจากหมอไทยนะฮะว่าการพูดถั่งเช่าติดต่อกันยาวนานเนี่ยมันทำให้ไตวาย นะ
อืม
ไตวาย มันก็คือตายไว
อืม
นะถ้ากลับไปมันก็ตายเอ่อไตวายก็ตายไวไง
อืม
นะผมว่าวันนี้อย.กลับไม่ไม่ไม่มีการกระดิกกระเดี้ยใดในเรื่องนี้เลยนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยวัคซีนโควิด ที่จะเข้ามาเมืองไทยอย.ขอตรวจสอบว่ามีคุณสมบัติเพียงพอหรือเปล่า ที่จะให้มาจำหน่าย
มีเอกชนขอไปแล้วยื่นเอกสารแล้วจะบอกว่า ถ้าได้หลังจากเอกสารครบจะใช้เวลาสามเดือนเป็นอย่างเร็ว
อืม
พี่ว่ายังไง <laughs> นี่มี มีมีคนเขาโวยวายอยู่
คุณเอาอะไรต้องสามเดือน คุณเอาปัญญาตรงไหนไปตรวจสอบ ของที่เขา ผ่านมาแล้วจากมหา แล้วเขาฉีดให้ประชาชนของเขาแล้ว เขาฉีดให้ผู้นำประเทศของเขาแล้ว
อืม
แล้วเราต้องมานั่งวิเคราะห์อีกสามเดือนเพื่อจะปล่อยให้มาเอามาขายให้คนไทย คุณตัดโอกาสที่คนไทยเนี่ยจะเข้าไปถึงยาที่ทำให้เขา เอ่อมีชีวิตที่ดีขึ้น ยาที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย ทำไมเราต้องไปตัดเสรีภาพในการรักในการป้องกันตัวเองของประชาชนนะฮะมันไม่มีเหตุผลนะ
นี่นี่สามเดือนนี่หมายถึงเอกสารครบนะพี่นะ
อืม
ต้องขอก่อนขอนั่นขอนี่ไปเรื่อยครบเมื่อไหร่แล้วนับอีกสามเดือน
แล้วเราเราจะ มอง เรื่องนี้ยังไง
อย
นะ
ไอหยา
มันจะมองยังไงนะแล้วคนที่ไปติติงก็จะกลายเป็นคนที่กลายเป็นคนที่ถูก
อืม
รัฐมนตรีสาธารณสุข โวยวายด่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะ
อืม
ผมว่าเขา เราดูเหตุผลก่อนว่าที่เขาพูดถึงเนี่ยมันถูกต้องไหม อย่าเอาไปป้ายไปนู่นเอาไปป้ายนี่อย่าโยงไปหาอะไรนะ
อืม อืม
ลักษณะแบบนี้มันมันเป็นการใช้อำนาจโดยไม่ไม่ชอบนะ นะแล้วก็เป็นกล่าวหาคนโดยที่ เอ่อเป็นความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นเองนะ เขามีสิทธิ์ที่จะวิตกมีสิทธิ์จะพูดถึง เรื่องราวแบบนี้ในเมื่อเขาเองเนี่ยต้องรับผิดชอบ นะอย่างคุณธนาธรเนี่ยธนากรเนี่ย เขาก็มีคนที่ดูแลพรรคเขาเนี่ยเลือกเขาอยู่เนี่ยหกล้านกับคนก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลเมืองไทยเนี่ยหกล้านกับหกสิบล้านเนี่ยมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะเขาเป็นคนที่ เด็กรุ่นใหม่เขาเป็นคนที่ทำมาค้าขายกับคนในโลกนี้ เขามีความทันสมัยเพียงพอที่จะ เรียกร้องให้มีการปล่อยให้คนไทยเนี่ยเข้าถึงวัคซีนได้อย่างรวดเร็วที่สุด แต่วันนี้ความชักช้าใดๆทั้งสิ้นก็เที่ยงนี่คือตามเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องอธิบายให้ได้อธิบายให้กระจ่างอย่างนั้นคุณจะนำความ เอ่อเสื่อมเสียเนี่ย ไปสู่ส่วนอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องโดยที่ไม่มีความเป็นจริงนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมว่า ผมยืนยืนข้าง ความคิดของคุณธนาธรว่า อย.ต้องปล่อยให้วัคซีนของชาติใหญ่ๆชาติที่เขาพิสูจน์แล้วเอาเข้ามา วันนี้เรามาปล่อยข่าวว่าที่นั่นฉีดวัคซีนแล้วตายกี่คนกี่คนนะ ถ้าถามว่ายี่สิบสามคนที่ตาย จากการฉีดวัคซีน จากคนอีกล้านกว่าที่ตายจากการเป็นไวรัส มันตัวเลขมันต่างกันมากนะฮะ แล้วก็การตายเพราะฉีดวัคซีนก็ยังต้องดูว่ามันตายเพราะตายคาเข็มหรือเปล่าหรือตายเพราะเขามีโรคตัวอื่น
อืม อืม
ไปฉีดแล้วก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงนะเราก็ยังไม่มีอะไรรู้เลยวันนี้เราก็ไปไปบอกแล้วว่า วัคซีนยังไม่นิ่งยังไม่การไม่ไม่เหมาะสม
อืม
ผมว่าวันนี้เราให้ เราให้โรงพยาบาลนี่ถ้าก็มีคนมีความรู้นะเท่าเท่ากันกับหรืออาจจะดีกว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขด้วยซ้ำเพราะรัฐมนตรีสาธารณสุขนะท่านเป็นนายช่างนะ
อืม
ท่านเป็นพวกผู้รับเหมา
อืม
นะแล้วท่านจะมาพูดเรื่องหยูกยา นะขณะเดียวกันที่โรงพยาบาลต่างๆซึ่งมีหมอที่เขาเก่งแล้วเรื่องยาอยู่กับยามาอย่างตลอดชีวิตเนี่ยเขาพูดถึงวัคซีนเขาพูดอย่างคนรู้จริง นะ
อืม
ไม่ใช่รู้อย่าง ท่านเป็นรัฐมนตรีที่มาจากผู้รับเหมานะ
อืม
เป็นนักก่อสร้างมาเป็นรัฐมนตรีแล้วมาคุยเรื่องตัวยงตัวยาแล้วมาค้านกันเรื่องตัวยงตัวยาต่างๆผมว่า ผมว่ามัน มันมันทำให้ทุกอย่างมัน กลายเป็นเรื่องของความแตกแยกไปหมด